สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมกบน้อยแห่งเมือง Bigmama นะ ผมจะมาแนะนำ การหาเงินสำหรับเวลน้อยๆ ประมาณเวลสิบ ไม่เกินสิบอะ ฟาร์มได้ แต่ถ้าเวลสูงกว่านี้ผมว่าไปฟาร์มอีก map หนึ่ง จะได้เงินที่ดีกว่านี้นะครับ และ map ที่ผมแนะนำก็คือ map ด้านล่างเมืองตรงนี้เลยนะครับ เราจะมาฟาร์มหมูกันนะ จะเป็นหมูเขียวหมูฟ้าหมูม่วงน้ำงงน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อาจจะเจอ mini boss แล้วก็บอสด้วยนะครับ เราก็อาจจะได้เงินเยอะขึ้นมาหน่อย แต่หลักๆเราจะฟาร์มหมูเขียวนะ หมูเขียวหมูน้ำเงิน นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ ตัวสีชมพูนี่จะเป็น mini boss นะ เราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วต่อจากนี้อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะมีกี่บาทกันนั้น เราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือบอสหมูของเรานั่นเองนะครับ ได้เงินอยู่ สามสิบเอ็ด บาท โดยที่ไม่ drop ของอะไรเลยนะครับ ปกติมันก็ต้อง drop ของกันนิดหน่อยสิ โอ้โห เป็นถึงบอส นี่นะครับ จากหมูปกติก็อาจจะได้เงินสัก สองสามบาท แต่บอสหมูก็ได้เยอะถึง สามสิบเอ็ด บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตีตีไปครับ นี่ห้าบาทก็มีนะครับ ได้อาวงอาวุธด้วยนะครับ เราก็จะมาฟาร์มกันต่อให้ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาขายของกันแล้วว่าของในตัวเราเนี่ย จะต้องขายอะไรกันบ้างนะครับ และของที่มันมีชื่อสีเทาๆแบบนี้นะครับ ไม่สามารถขาย เอ็น พี ซี ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาขายของที่ขายได้นะครับ นี่ครับ ขายไปเลย ขายไปเลยแบบรวดเร็วเลยนะครับ และต่อไปเราก็จะไปขายของในตลาดกลางนะครับ ซึ่งจะมีราคาสูงกว่าเราขายใน เอ็น พี ซี นะครับ นั่นก็คือหนังหมูมินิบอสนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องดูราคาในตลาดกลางอีกทีนะครับ ว่าหนังหมูเขาขายกันเท่าไหร่ อันนี้ผมดูมาแล้วมัน สองพันสี่ร้อย นะครับ ผมก็เลยตั้งไปและอีกชิ้นหนึ่งก็คือใบบวกเกาะคาร์ดดีนะครับ ยี่สิบ อัน สี่หมื่น นะครับ ตกอยู่อันละ สองพัน นะครับ ผมก็เลยขายไปเลยนะครับ และนี่คือเงินรวมทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เราฟาร์มหมูไป หนึ่ง ชั่วโมง เงินที่ได้ก็คือ สามล้านเก้าแสนสี่ร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลบกับตอนต้นคลิปอีกทีนะครับและนี่คือเงินที่เราฟาร์มได้นะครับ มาลบกับเงินตอนต้นคลิป จะได้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วนำไปบวกกับหนังหมูและใบบวกดีที่ยังขายไม่ออกอยู่ในตลาดกลางอีก สี่พันสี่ร้อย บาทครับ แล้วในระยะเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเราสามารถทำเงินไปแล้ว สองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองครับแล้วในวันนี้เจ้ากบน้อยแห่งเมือง Bigmama ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้เจ้ากบน้อยได้ไปฟาร์ม map ไหนลองฟาร์ม map ไหนหรือคาบของอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ในวันนี้ขอลาไปก่อนละครับ บ๊ายบาย